สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ตอนนี้แกะของเราก็ จะมีตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์นะคะ ตัวนี้ จะเป็นสัตว์ ก็จะเริ่มต่อสู้กันนะคะ พ่อพันธุ์เรามีอยู่ สองพ่อพันธุ์นะคะ ดูนะคะ โอ้โห ดูนะคะ มันชนกันแบบ น่ากลัวมากเลยนะคะ น่ากลัวนะคะ ไม่เหมือนแพะนะคะ รุนแรงมาก อันนี้ตัวนี้ชนะนะคะ แต่มันชนกันเนี่ยค่ะ มันน่ากลัว เข้าไปแล้วนะคะ ตัวหนึ่ง พ่อพันธุ์ลูกผสมดอปเปอร์นะคะ มีขน อันนี้ซานต้านะคะซานต้าไปแล้ว ช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ ถ้าได้ปล่อยยิ่งจะตัวใหญ่กว่านี้นะคะ แกะ ตอนนี้ให้กินกระถินอย่างเดียวนะคะ อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ มา เฮ้ย มา ขาก็ไม่ดีนะคะ มันจะเห่าอีก อันนั้นลูกสาวเขานะคะ อันนี้แม่ โตแล้ว ช่วงเช้าๆเราก็จะมาเช็คดูแพะแกะของเรา ดูแพะเล็กบ้าง เพราะช่วงนี้ยุงเยอะนะคะ เราก็เลยจะเอาแพะเล็กของเราเข้ามุ้งไว้นะคะ แพะที่คลอดใหม่ ตอนนี้ก็จะมีสองแม่นะคะคลอดใหม่ ตัวนี้ ไม่รู้มาจากไหนนะคะ แม่หัวแดงพ่อหัวแดง ลูกออกมาหัวสีขาวเฉยเลยนะคะ เป็นตัวเมียนะ <coughs> คลอดเมื่อวานนี้ อันนี้ก็สองตัวนะคะ ผู้เมียน่ารักมากเลย นี่กฐินเราตัดไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวก็เราก็จะมาให้เขานะคะ นี่พ่อสองพ่อนะคะ รออาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ ตรงนี้ก่อนนะคะข้างบนนี้ดึงลงก่อนแล้วก็จะเอาตัวใหม่เข้าไปนะคะกฐิน การตัดกฐินเลี้ยงแพะก็จะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้ทางเราก็ได้ไปเอากฐินไกลพอสมควรนะคะไกลจากที่คอกที่ฟาร์มเยอะเหมือนกัน แต่มันจะเป็นป่ากฐินเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเถาวัลย์มีเครือเยอะแยะดึงยากแต่ก็โอเคนะคะเป็นที่ว่างนะคะ เพราะตอนนี้กฐินก็จะหายากขึ้นทุกวันทุกวันเพราะ เกษตรกรของเราก็เริ่มปลูกมันนะคะบุกเบิกป่าปลูกมัน กฐินเราก็ล่อยหลอลงล่อยหลอลงนะคะ แต่สักพักนี้ก็เกษตรกรของเราก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว เราก็จะได้ปล่อยน้องๆแพะกันนะคะ ปล่อยออกไปหาและเล็มหญ้าข้างนอกนะคะ แม้แต่พื้นที่นานี้เราก็ยังไม่ได้ปล่อยนะคะเพราะว่าเราปลูกหญ้าแพงโกลา เยอะพอสมควรนะคะแต่ในพื้นที่นาคงจะไม่ได้นะคะเราปลูกเยอะเหมือนกันแต่น้ำท่วมเลยนะคะปลูกเสร็จน้ำก็มาเลย ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า แต่ เราปลูกตามที่ดอนๆที่ว่าตามขนงข้างนาพอได้นะคะเพราะว่ามันน้ำไม่ท่วมนะคะ นี่ก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่ชนกันแล้วนะคะวางอำนาจกันสักพักก็จะอยู่ด้วยกัน แต่ถ้ามีตัวไหนเป็นสัตว์ก็จะวุ่นวายหน่อยค่ะก็จะฆ่ากันนะคะ นู่นนะคะ พวกออกไปได้ก็ไปนะคะ เดี๋ยวรอเวลา อันนี้เด็กแฝดของเราแกะ เหมือนพ่อกันส่วนมากจะเหมือนพ่อนะคะ ขาวหัวดำตัวนี้ให้ตัวเดียวนะคะตัวเมียอันนี้ตัวผู้ทั้งคู่นะคะแฝด นี่พ่อพันธุ์ของเรา อันนี้พ่อพันธุ์แพะของเรานะคะ แพะกับแกะไม่สามารถผสมกันได้นะคะ มันจะไม่ยุ่งกันนะคะของใครของมัน อันนี้พ่อพันธุ์ เลือดร้อยของเราบอร้อยของเรา แต่เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ กินแบบแพะ ธรรมดาของเราทุกอย่างเลยนะคะ แต่เขาก็จะดู บึกบึนนะคะ แต่เดี๋ยวได้ปล่อยสักพักนี้หญ้าเยอะก็จะอ้วนขึ้นกว่านี้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายนะคะ มาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ ที่ชีลองฟาร์มนะคะ บางตัวก็ยังไม่ลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะรออาหารนะคะแต่ถ้าเอาอาหารมาก็จะลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเอา ต้นกฐินลงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ